สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวแอมป์จิ๋วกันนะครับผม โดยที่แอมป์จิ๋ววันนี้จะเป็นชิป ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง ของแท้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสอง Channel นะครับ สองจุดศูนย์ ครับผม จะมีวัตต์ที่รวมกัน หนึ่งร้อย วัตต์ครับผม โดยจะแยกเป็น ลำโพงซ้าย ห้าสิบ ลำโพงขวา ห้าสิบ นะครับผม ตัวนี้ผมได้มาจาก Shopee ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเองครับ แล้วก็ได้ชิป ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง ของแท้ด้วย ถามว่าทำไมถึงรู้ เพราะว่าส่องลงไปมันเห็นนะครับ นี่ ตามนี้เลย ก็ตามสเปคครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ไม่มีอะไรหวือหวา เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยครับ ไม่มีซองใส่ ไม่มีเคสมานะครับ ผมมาเป็นซองกันไฟฟ้าสถิตอย่างเดียวเลย ตัวนี้ส่งมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ จะรอราวๆสักสองอาทิตย์ครับผม นี่ อันนี้คือหน้าตานะครับ ก็จะมีตัว heatsink แยกมาชิ้นหนึ่งครับผม ไม่มีน็อตไม่มีอะไรให้มานะครับ นี่มาแค่นี้ล้วนๆเลยมาสองชิ้นเลยครับ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับผม นี่ ก็เรียบร้อยดีนะครับผม บอร์ดเป็นสีฟ้าเงาครับ ตามนี้เลย ครับ อุปกรณ์ส่วนมากที่เห็นก็เป็นแบบ เอส เอ็ม ดี ครับผม ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ทำมาได้แน่นแน่นดีนะครับ นี่สังเกตว่าข้างหลังก็มีการบัดกรีทะลุเข้ามานิดหน่อยครับ เพราะว่า มัน เอส เอ็ม ดี ข้างหน้าทั้งหมดเลย มันก็เลยไม่ได้ทะลุอะไรมาก ข้างหลังก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นโมเดล XY ห้าศูนย์สอง นะครับผม นี่ ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเอง โอเคครับ มาดูตรง front panel กันก่อน front panel ก็จะ input ได้สองทางนะครับ โดยเป็นอนาล็อก จะได้แก่ตัว แจ็ค สามจุดห้า ครับผม แล้วก็ตัว สาม pin ครับ สาม pin ก็จะมีนี่ครับ ก็จะมี L R แล้วก็กาวครับผม นี่ เผื่อใครจะไปต่อ pre แยก แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น volume ครับ volume โดยรวมเลย มีตัวเดียว มีตัวเดียวโดดๆเลยนะครับ ไม่มีปรับเสียงพวกเสียงแหลมเสียงเบสครับผม โดยที่ตัวนี้ก็ไม่ได้มี op amp นะครับผม ประมาณนี้ นี่ครับ เป็นชิป ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง ของแท้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมขึ้นรูปชัดๆให้ดูครับผม เพราะว่ามันเล็กอาจจะดูยากนิดนึง โอเคครับ มาดูข้างหลังกันครับผม ข้างหลังก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบลำโพงแล้วก็ไฟเลี้ยงครับ นี่ โดยที่ ช่องตรงนี้ จะเป็นนี่ครับลำโพง R ส่วนไอช่องซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นลำโพง R ในส่วนของลำโพง ตรงฝั่งขวาจะเป็นลำโพง L นะครับ แต่ว่าถ้ามาทำบอร์ดตรงนี้ ฝั่งตรงนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นลำโพง ขวา ฝั่งขวาก็จะเป็นลำโพงซ้าย ส่วนตรงกลางก็จะเป็นสายไฟ เลี้ยงนะครับผม นี่ก็จะเป็นขั้วบวกขั้วลบตามนี้เลยครับ วี ซี ซี แล้วก็กาว ตัวนี้เขาก็บอกว่ามีระบบป้องกันมาทั้งหมด ดังนี้ครับผม ก็จะมีป้องกัน over voltage under voltage overheat แล้วก็พวก ป้องกันการช็อตแล้วก็ไฟฟ้าย้อนกลับนะครับผม นี่ก็จะเห็นมีไดโอดไว้ ไดโอดตัวนี้น่าจะทำที่น่าจะทำหน้าที่ป้องกันกระแสไฟฟ้าย้อนกลับมาครับ ผมเดานะ เพราะว่าผมเห็นมันอยู่ตรง ในส่วนของไฟเลี้ยงเข้าพอดีครับ ประมาณนี้ หน้าตาก็เรียบร้อยดีนะครับผมงานก็จะมีคาปลาใหญ่ๆสองตัวขนาดตามนี้ครับ นี่ ครับผม ประมาณนี้ แอมจิ๋วตัวนี้ก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงมากครับ มีแค่นี้จริงๆ ข้างหลังก็ โอเคครับ ก็ดูดีนะครับ ไม่ได้แย่ นี่ มาดูในส่วนของ heatsink กันครับ heatsink นี่ครับ ก็จะเป็น heatsink แล้วก็มีตัว thermal pad บางๆครับผม ของ สาม เอ็ม ด้วยนะครับ นี่ไม่ได้แบบของ ไม่ได้แบบของ no name ครับ เห็นไหมครับของ สาม เอ็ม ด้วยไม่ธรรมดาครับ ก็จะเป็น thermal pad แบบบางๆครับ ส่วนมากพวกนี้เขาก็จะใช้แบบแปะ เหมือนกาวสองหน้าครับผม พวกนี้เขาจะใช้พวกกับชิปที่มันความร้อนไม่ค่อยมากครับ ก็อย่างเป็นอ่าก็อย่างเช่นพวกชิปเซ็ตที่อยู่บนคอม หรืออาจจะเป็นพวกเม็ดแรม ที่อยู่บน การ์ดจอ หรือว่าจะอยู่บน พวก เมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ครับเขาก็จะใช้ชิปเล็กๆแบบนี้แหละ ซึ่งมันก็จะ ประกบลงไปพอดีครับนี่ ก็น่าจะเอาไหวครับ เพราะว่าชิปตัวนี้มันไม่ได้ร้อนอะไรมากครับ ที่ผมแบบ test มาดูนะ ถ้าที่ผม test มานี้ ดูถ้าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ชิป คือเหลือๆเลย heatsink ตัวเล็กๆเนี่ย ประมาณนี้แปะลงไปมันจะพอดีครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวผมขึ้นรูปชัดๆให้ดูอีกสัก อีกสักครั้งก่อนที่จะไป ฟังเสียงกันครับ แล้วมาฟังสรุป โอเคครับผม โอเคครับผมผมก็ได้ทำการ setup เรียบร้อยนะครับ โดยที่แหล่งจ่ายไฟที่ผมใช้งานก็จะเป็นสวิตช์ตัวประจำผมนะครับ ก็จะเป็นสวิตช์ สิบสอง โวลต์ครับ สูงสุด สี่ร้อยหกสิบ วัตต์ แล้วก็ต่อเข้ามาวัดวัตต์มิเตอร์ครับผม นี่ก็ตอนนี้ก็จะจ่ายไฟที่ สิบสองจุดสี่ โวลต์ ศูนย์ แอมป์ ศูนย์ วัตต์นะครับ เพราะว่า standby อยู่ อันนี้ผมก็เสียบคอมทิ้งไว้แล้วแหละ โดยที่บอร์ดตัวนี้จะรับไฟตั้งแต่ สี่จุดห้า โวลต์ ถึง ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับ เป็น ดี ซี ครับผม แล้วก็มาดูเรื่องความร้อนกันครับ ความร้อนตรงที่ชิป ไอ ซี ที พี เอ นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า องศา แล้วก็ข้างหลังสูงสุด สามสิบ ครับผม นี่ นี่ ส่วนมากก็จะร้อนแถวๆตัวนี้แหละครับ ในส่วนอื่นๆก็ไม่ร้อนมากครับ นี่ ร้อนที่เดียวเลย แล้วก็ตัวเครื่องก็จะมีไฟ power สีเขียวติดตรงนี้ประมาณนี้ครับ แอล อี ดี ลำโพงที่ผมจะใช้งานก็จะเป็นลำโพงขนาด หกจุดห้า นิ้วทั้งสองตัวนะครับผม นี่เป็นเสียงกลางครับผม ตัวที่ผมใช้ประจำเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเทสทั้งหมด สาม เพลง แล้วก็จะไปฟังสรุปกันครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train. I never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm chess, what's happening next? Yeah.
He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got their attention. I leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. eleven eleven, it's time for progression. Uh!
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, heard it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try to change, you can say no, free me.
So he's been looking for somebody who could save him, instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't wanna place, I wanna be first. Work till it hurts, dehydrated thirst till I'm in a hearse. Uh.
High ambitions and the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off from a break off from the weak minds, they can stay soft. You can change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot, you got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job, no nine five, no mean boss, just my life and free thoughts.
You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep who feed, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.
โอเคครับผม ผมก็ทำการ test เสร็จแล้วทีนี้มาดูอุณหภูมิกันก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเย็นก่อน นี่ ยี่สิบแปดจุดเก้า องศาข้างหลังนะครับ สามสิบเอ็ดจุดแปด ตีกลมๆสัก สามสิบสอง ครับ เย็นมากครับ อุณหภูมิขึ้นมาราวๆสององศาเองครับ จากที่ผมก่อนหน้าที่ผม test เอง ลงแล้วครับ อุณหภูมิลงไวมาก แถมขึ้นมาแค่สององศานี้ผมนั่งฟังจริงๆ ผมนั่งฟังมากกว่าสามเพลงที่ test เองนะครับ คือแบบความร้อนขึ้นน้อยมาก ความร้อนถึงน้อยมาก แบบดูครับเอามือจับยังสบายๆเลยครับ ไม่มีปัญหาเลย ก็ในการกินกระแสนะครับ กินไฟ ตัวนี้จะกินอยู่ราวๆสักสูงสุดที่ผมเห็นนะครับสามแอมป์ครับผม ก็จะกินจังหวะในช่วงที่เบสมันมาเยอะๆครับ นี่ประมาณนี้แหละครับผม ก็ถือว่ากินกินไม่มากนะครับ ยังดีกว่าไอตัวตัวนี้ ยังดีกว่าตัว แอล พี แปดสามแปด ครับ แต่ว่าจะจะตัวนี้จะกินแบบมีจังหวะมานิดเดียวครับ จังหวะที่แบบต้องการเบสเยอะๆหน่อย มันจะพุ่งขึ้นไปราวๆแตะๆสามแอมป์ครับผม ก็ต้องหาอะแดปเตอร์ที่มันมากกว่าสามแอมป์ขึ้นไปครับ ถึงจะเอาตัวนี้ไหวขนาดตัวนี้ผมเปิดไว้ไม่เยอะนะครับ ผมเปิดราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง โอเคครับ เดี๋ยวไปฟังสรุปเรื่องเสียงกันเลยครับผม ต่อมาเป็นสรุปเรื่องเสียงกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ได้ฟังกันไป ผมว่าตัวเนี้ยดีมากครับผม คือผมชอบโทนเสียงแบบนี้นะครับ คือโทนเสียงมันออกในทางแบบนุ่มใสแต่ไม่จัดจ้านครับผม เสียงมันจะคล้ายๆกับ ZK-TB ยี่สิบเอ็ด ครับ ที่ผมรีวิวไปตัวนี้แหละตัวของแท้ ซึ่งมันก็ใช้ชิป ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง เหมือนกันนะครับผม คือเสียงสองตัวเนี้ยมันจะคล้ายกันมาก เสียงลำโพง อาร์ แอล ครับผม แต่ว่าอีกตัวก็คือ เอ็ก วาย เอส หนึ่งร้อย เอช เสียงมันจะไม่คล้ายกันนะครับผม ไม่คล้ายกับตัวนี้ ไม่คล้ายกับตัว เอ็ก วาย ห้าศูนย์สอง นี่มันก็ตระกูล เอ็ก วาย เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมว่าตัว ห้าศูนย์สอง เนี่ยลำโพง อาร์ แอล เพราะกว่าตัว เอส หนึ่งร้อย เอช อีก โห ตกใจมากครับตัวนี้ ขนาดแบบ เอส หนึ่งร้อย เอช มันก็ใช้ ที พี เอ สามหนึ่งหนึ่งหก ดี สอง เหมือนกันนะครับผม แถมมันยังเอาชนะไอตัวที่ผมรีวิวไปเมื่อครั้งก่อน ก็คือตัวบอร์ดแดงตัวนี้ครับ นี่เสียงแบบมันนุ่มใสมากกว่าตัวบอร์ดแดงอีกครับผม ถ้าให้พูดถึงเสียงโดยรวมนะครับตัวนี้นะครับมันก็จะได้เวทีที่พอดีพอดีครับผม อยู่ในระดับกลางๆ ผมว่าถ้ามากกว่านี้มันควรจะดีดีขึ้นมาก คือมันไม่แคบครับ มันอยู่ในระดับที่แบบฟังได้ครับผม แต่ผมว่ามันสามารถอัปเกรดขึ้นไปกว่านี้อีก ก็ต้องต่อแบบปีให้มัน หรือว่าอาจจะต้องต่อแดกเพิ่มให้ครับ ผมว่าตัวนี้มันไปได้ไกลกว่านี้อีก เพราะว่าตอนนี้มันมาดีแล้วครับ โทนมันมาได้แล้ว แล้วก็ในส่วน ของการแยก ส่วนประกอบของเครื่องดนตรีนะครับ การแยกเครื่องดนตรีตัวนี้ก็ถือทำได้ดีครับผม ก็แยกเป็นชิ้นเป็นอันได้ครับ แต่ว่ารายละเอียดที่ เป็นเครื่องดนตรีที่อยู่หลัง background อยู่หลังเวทีนะครับ มันจะแบบไม่ค่อยเด่นชัดขึ้นมาเท่าไหร่ครับผม มันจะมานะครับมีด้วย แต่ว่ามันจะให้พอแบบได้ยินแบบคอคอไปนิดนึงครับ ซึ่งผมว่าถ้ามันมากกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้ แต่ว่ามันก็แก้ได้ด้วยการต่อ pre กับต่อ DAC เพิ่มครับ ประมาณนี้แหละ แล้วก็ในส่วนของ เสียงสูง ตัวนี้เสียงก็ถือได้ว่าสูงใสแต่ว่าไม่บาดหูครับ จุดนี้แหละครับมันเหมาะพอดีมากเลย ประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วนของเสียงกลาง เสียงกลางที่พวกเป็นเสียงแบบคนร้องอย่างเงี้ย ตัวนี้ถือว่าทำได้เด่นมากครับ คือเสียงคนร้องนำมามากครับนำเครื่องดนตรีเลยแหละ ตัวนี้ถ้าเอาไปฟังแบบที่เกี่ยวกับแบบแนว คนร้องครับผม ตัวนี้เหมาะมากเลย แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ชอบแบบ ไม่ชอบที่คนร้องแบบนำเครื่องดนตรีก็จะไม่ชอบตัวนี้เลยนะครับ ก็ต้องอยู่กับความชอบแต่ละคนนะครับผมว่าชอบแบบไหน บางคนเขาก็ชอบแบบเครื่องดนตรีมาพร้อมแบบคนร้อง บางคนก็ชอบแบบ คนร้องมาก่อนเครื่องดนตรีครับผม ตรงนี้มันจะมีแกปช่องว่างอยู่นิดนึงครับ แต่ว่าก็คนร้องนี้ก็ถือว่าได้ทำทำได้แบบดีมากนะครับผม คือร้องชัดเจนนุ่มนวลดีครับ ต่อมาในส่วนของเบสนะครับ เสียงเบส เสียงซับ ผมว่าตัวนี้มีค่อนข้างที่จะเยอะมากด้วย สังเกตจากเพลงที่สามได้ครับ คือลำโพงผมแบบสั่นเลยอะ แล้วทีนี้มันมันจะมีจังหวะแบบเบสตึ๊บๆมาครับ แต่ว่าลำโพงผมมันมีมันมีแค่เสียงกลาง มันก็เลยโชว์ศักยภาพได้ไม่เต็มที่ ผมว่าตัวเนี้ยเบสค่อนข้างนุ่มลึกที่ผมฟังจากเสียงนะ คือฟังจากลำโพงเสียงกลางนี้รู้เรื่องเลยครับ เพราะว่ามันจะมีแบบลมออกท่อระบายข้างบนที่ที่เอ่อที่อยู่บนลำโพงผมอะครับ ผมจะเห็น ลมมันพัดใส่ผ้าฉากที่อยู่ข้างหลังครับ มันจะพัดเป็นระยะเลยหลัง จากที่แบบมีเสียงเบสมา ถือว่าถ้าแบบใครเอาไปต่อแบบลำโพงสองทางสามทางที่เป็นวูฟเฟอร์ครับ ผมว่าเนี่ยน่าจะเบสนุ่มมาก ประมาณนี้ครับ เสียงโดยรวมก็ผมชอบมากครับลำโพง สองจุดศูนย์ ตัวนี้ ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีดีเกินราคา ผมไม่คาดหวังด้วยซ้ำครับว่ามันจะดีได้ขนาดนี้ เห็นตัวมันเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ เกินราคาไปไกลมากครับ แบบเกือบแบบเทียบชั้นกับ Z อ่า ZK-TB ยี่สิบเอ็ด ได้เลยอ่ะ ผมว่าเสียงเสียงแบบดีกว่า ZK-TB ยี่สิบเอ็ด ฟอร์มอีกไหมถ้าต่อ สองจุดศูนย์ ดีๆครับ ประมาณนี้แหละ มาพูดเรื่องข้อดีกันครับผมโดยรวมเลยนะครับทั้งหมดเลย ข้อดีก็ลำโพงครับเสียงยอดเยี่ยมมาก ไม่ไม่ไม่รู้จะติอะไรครับ ถ้าผมต่อแบบต่อปีต่อ แดกเพิ่มเงี้ย ผมว่าตัวเนี้ยไปได้ไกล ซึ่งเสียงมันดีอยู่แล้วครับ เสียงเดิมๆอ่ะไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ต่อ onboard แบบ บ้านๆครับ ถือว่าทำได้ดีขนาดนี้นี่ผมก็ยอมรับแล้วครับผม ข้อดีต่อมาก็พวกงานประกอบครับ ก็โอเคครับผมไม่ได้มีส่วนไหนแบบแตกหักเสียเสียหาย ก็ถือว่างานประกอบได้แน่นหนาดีครับ แล้วก็ข้อดีสุดท้ายครับ ความร้อนครับ ตัวนี้ความร้อนน้อยมาก น้อยแบบ น้อยจริงๆครับ ขึ้นมา ขึ้นจากที่ผม stand ทิ้งอ่า standby ทิ้งไว้อะแค่สององศาเองครับ ทั้งในส่วนของไอ้ตรงข้างหลังเนี่ย แล้วก็ตรง heatsink ผมว่าอุณหภูมิตัวเนี้ยเปิดทั้งวันทั้งคืนสบายครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อน ไม่ต้องไป โม ไม่ต้องไป ดี ไอ วาย อะไรมากครับ เดิมๆเนี่ยดีแล้ว เพิ่มเติมในส่วนของกำลังขับนะครับผมกำลังขับตัวนี้ก็จัดได้ว่าเหลือเฟือครับ ผมปรับไว้ราวๆสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ กับลำโพง หกจุดห้า นิ้วก็ยังถือว่าเหลือๆครับผม ดูในส่วนของข้อเสียกันก่อนครับ ข้อเสียเรื่องเสียงนะครับ ก็ถ้าใครชอบแบบเครื่องดนตรีมาเสมอกับ คนร้องเนี้ย ก็ต้องลองมองหาตัวอื่นดูครับ ที่แบบอยากได้เครื่องดนตรีแบบเด่นๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้มันเสียงคนร้องมันนำ ครับผมประมาณนี้ แล้วก็ ผมก็ขอติพวกของแถมครับ ไม่ได้แถมเคสมาด้วย ไม่มีเคสใส่เหมือนพวกไอ้นี้เหมือนพวกอย่างนี้ แล้วก็ถ้าไม่มีเคสใส่จริงๆอ่ะก็น่าจะแถมแบบแถมฐานรองมาครับนี่ เป็นอย่างนี้ก็ได้ไม่ให้ตัว ที่เป็นขาข้างล่างมันไปขูดกับพื้นหรือว่ามันไปขูดกับไอตัวที่เป็นเหล็กเป็นไรครับผม นี่ถ้ามันมีขาแบบยื่นออกมาอย่างเงี้ยให้เราวางเนี้ยมันก็โอเคหน่อย แต่ว่าเราก็ไป ดี ไอ วาย ทำเองได้ครับ แต่ว่าถ้าแถมมานี่มันก็ดีนะครับ <laughs> แล้วก็ต่อมาครับ ปุ่ม volume ครับ มันไม่มีให้ นี่มันน่าจะมีปุ่มตรงนี้ให้มาครับ อันนี้เป็นของเหลือจาก อ่า เอ็ก วาย เอส หนึ่งร้อย เอช ครับ <laughs> ปกตินี่ผมเห็นให้แต่น็อตเกิน อันนี้ให้ปุ่ม volume เกินมา <laughs> แปลกโคตรแปลก นี่ครับ น่าจะแถมตัวนี้มาตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนเวลาเราใช้งานนะครับ เวลาเรามาปรับ volume มันก็จะมีเสียงไฟ เสียงน้อยขึ้นนิดนึงครับ จับแล้วมันจะมีเสียงน้อยประมาณนี้แหละครับ พูดถึงเสียงน้อยผมลืมบอกไปข้อหนึ่งข้อสุดท้ายเลยนะครับ คือตัวเนี้ยมันจะมีเสียงน้อยคางมานิดเดียวครับ คางมานิดนึงให้พอได้ยินแบบคอคอหูไม่ได้ดังมากนะครับ มีเสียงสัญญาณรบกวนมานิดเดียวเองครับ แต่ผมผมรับได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรในส่วนนี้ เพราะว่าเปิดเพลงไปมันก็ไม่ได้ยินแล้วครับ มันจะได้มันจะได้ยินในตอนที่เราไม่ได้เปิดเพลงเฉยๆครับ ถ้าเปิดเพลงไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม ก็จบประมาณนี้ครับ ข้อดีข้อเสีย ถ้าถามผมว่าเล่นได้ไหมนะครับ ผมก็แนะนำเลยครับตัวนี้ แนะนำให้เล่นมากสำหรับใครที่ซื้อไปใช้กับลำโพง สองจุดศูนย์ นะครับผม ถือว่าเหมาะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบโทนเสียง ถ้าใครแบบชอบโทนเสียงแนว ที บี ยี่สิบเอ็ด อย่างเงี้ย ตัวเนี้ยตอบโจทย์ครับผม ลำโพง เสียงกลาง อาร์ แอล ซ้ายขวา ตัวนี้เหมาะมาก โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ลองซื้อลองหามาเล่นกันได้ครับ ราคาไม่แพงได้ชิปแท้ไม่ต้องไปลุ้นด้วยครับผม ประมาณนี้แหละครับ คลิปนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ก็ได้ครับผม ถ้าหรือถ้าใครอยากเป็นกำลังใจให้ผมก็กด Subscribe Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผมลิ้นพันกันหมดแล้ว สวัสดีครับ